ค้นกระเป๋าซุปตาร์ เผยของ 3 อย่างที่จีซู BLACKPINK ขาดไม่ได้ เป็นพี่ใหญ่คนสวยของน้องๆค่ะสำหรับจีซูหนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK นอกจากเรื่องร้องเต้นบนเวทีแล้ว บอกเลยว่าสาวสวยคนนี้ความสามารถรอบด้านจริงๆค่ะ เพราะเพิ่งผ่านการแสดงซีรีส์เรื่อง Snowdrop แถมยังได้รับกระแสตอบรับที่ดีเกินคาดอีกด้วย ในเรื่องของงานถ่ายแบบก็มีออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆค่ะ และล่าสุดจีซูได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารชื่อดังอย่าง Vogue Korea เกี่ยวกับของที่เธอขาดไม่ได้ และจะต้องพกติดกระเป๋าไปอยู่เสมอ พร้อมทั้งได้ให้เธอเลือกสิ่งของที่เธอขาดไม่ได้มา 3 ชิ้น มาดูกันเลยค่ะ ว่าของ 3 สิ่งนั้นมีอะไรบ้าง สิ่งแรกคือกระเป๋าสตางค์ สิ่งแรกที่เธอเลือกโดยไม่ลังเลนั่นเลยก็คือกระเป๋าสตางค์ของเธอนั่นเอง ซึ่งเธอได้บอกว่าฉันต้องการกระเป๋าสตางค์ค่ะ และกระเป๋าที่เธอได้โชว์ให้เราดูนั่นก็คือกระเป๋าสตางค์ของ Dior Viber Voyager นั่นเองค่ะ อย่างที่ 2 ลิปบาล์ม ไอเทมต่อมาเป็นไอเทมที่เธอบอกว่าจะออกจากบ้านไม่ได้ถ้าไม่มีมัน นั่นก็คือลิปบาล์มนั่นเองค่ะ พร้อมทั้งกล่าวเพิ่มเติมว่านี่คือลิปบาล์มที่ฉันใช้เวลาไม่ได้แต่งหน้าค่ะ ฉันใช้เป็นลิปโกลตัวนี้ค่ะ และสิ่งสุดท้ายนั่นก็คือกระจก สิ่งสุดท้ายที่เธอเลือกนั่นก็คือกระจกของ Dior นั่นเอง จีซูได้กล่าวว่า ฉันพกกระจกนี้ติดตัวไปทุกที่เลยค่ะ ฉันใช้มันมาหลายปีแล้ว โลโก้มันเลยดูจางลงไป ซึ่งกระจกนี้ไม่ใช่แค่กระจกส่องหน้าแบบธรรมดาทั่วไปนะคะ เพราะมันมีไฟในตัวที่ไม่ว่าเราจะส่องในที่มืดแค่ไหน มันก็ยังคงเห็นชัดอยู่เสมอค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับ 3 สิ่งที่จีซู BLACKPINK ขาดไม่ได้ แล้วคุณล่ะคะ 3 สิ่งที่คุณขาดไม่ได้คืออะไรบ้าง สามารถเม้นบอกกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ